ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
พี่ฉงนครับ เราไม่ได้เกิดที่หมู่บ้านนาไร่ใจสบายนี้ เราย้ายมาอยู่ตอนที่สร้างหมู่บ้านใหม่ๆ ตอนนั้นน่ะมีใครอยู่มาก่อนไหมอะครับ
ขุนทองมาอยู่ช่วงแรกๆเลย บางทีผู้คนก็เรียกว่าหมู่บ้านขุนทอง
แสดงว่าพี่ขุนทองดังมากเลยสิครับ
อืม โด่งดังเพราะเขาร้องและเลียนเสียงได้หลายเสียง
โอ้เหรอครับ ฉงายไม่เคยรู้เลย
เป็นธรรมชาติของนกขุนทองตั้งแต่เกิดน่ะ
นกขุนทองหรือนกเอี้ยงคำเป็นนกในวงนกเอี้ยงและนกกิ้งโครง มีอยู่ทั่วไปในเอเชีย นกขุนทองชอบอาศัยอยู่ในป่าที่มีความชื้น ชอบทำรังอยู่บริเวณโพรงไม้เก่า
ขุนทองน่ะเป็นนกที่รักความสะอาดมาก ชอบอาบน้ำไซขนหรือตกแต่งขนอยู่ตลอดเวลา หล่อหรือยังครับ
จ้ำจี้มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งที่ไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้
สกุณา บุหรง ทิชากร ปักษี วิหก คำเหล่านี้หมายถึงนกทั้งหมดครับ นกคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง เลือดอุ่น มีสองเท้าสองปีก ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วจึงฟักเป็นตัว มาดูคำและสำนวนนกกันนะครับ นกต่อหมายถึง คนที่ทำหน้าที่ติดต่อหรือชักจูงหลอกล่อคนอื่นให้หลงเชื่อ มีที่มาจากวิธีจับสัตว์ในสมัยโบราณด้วยการใช้กับดัก โดยมีตัวล่อขังอยู่ภายใน เช่น ใช้นกตัวเมียมาเป็นนกต่อ เมื่อนำไปไว้ในป่าก็จะมีนกตัวผู้ได้ยินเสียงร้องของนกต่อที่อยู่ในกับดัก ก็จะหลงกลมาติดกับและโดนจับได้
จิ๊บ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 
นึกว่าจะหลงกลเหรอ <laughs> เธออยากออกไปสู่อิสรภาพไหม
อยากสิจ๊ะ
งั้นฉันจะช่วยเธอเอง มา มา มา
เอา
ไปกันเลย
โอ้ยแล้วกันพากันหนีไปหมดเลยกลับมาก่อนกลับมา
คงเคยได้ยินคำว่านกปีกหักหมายถึงประสบความล้มเหลวอย่างรุนแรงแทบจะเอาตัวไม่รอด
นกสองหัว
กุ๊กกรู ฉันจะไปป่าด้านโน้นผลไม้อร่อย
ไม่เอาอยากไปด้านนั้นมากกว่าฉันจะไปหาเพื่อนหนู
ไม่ยอม
ทำไงล่ะหัวสองหัวคิดคนละอย่าง
แต่ตัวมีตัวเดียว อะ เราเป็นนกสองหัวเหรอนี่
หยุดเฉยเราจะถูกประนามแน่นอนสิ
นกสองหัวหมายถึง คนที่ทำตัวฝักใฝ่เข้าด้วยทั้งสองฝ่ายที่ไม่เป็นมิตรกันโดยหวังประโยชน์เพื่อตน ต่อไปสำนวนว่านกมีหูหนูมีปีกเด็กๆก็คงจะคุ้นกันแล้วนะครับทบทวนกันอีกครั้งนะ
ฮะ ฮะ นี่หมายความว่ายังไงเหรอเธอทั้งสอง
ก็ยังไม่ไว้ใจให้เข้าเป็นพวกนก
เพราะเธอมีปีกแต่หน้าคล้ายหนู
ไม่ชัดเจนว่าหนูหรือนก
ไม่ชัดเจนว่าหนูหรือ
ก็ขางคาวนะได้ชื่อว่านกมีหูหนูมีปีกไงน่ารักดีออก
นกมีหูหนูมีปีกหมายความว่า เข้าพวกกับทั้งสองฝ่ายเพื่อหวังประโยชน์ของตนเอง พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองคือพูดไม่รู้จักหยุดพูดเก่งพูดไปเรื่อยโดยที่ไม่เข้าใจและไม่มีสาระ ส่วนเสียงนกเสียงกาหมายถึง ความคิดเห็นที่ไม่สำคัญความคิดเห็นของคนไม่มีอำนาจ
กาลครั้งหนึ่ง มีหนูคู่รักตกลงจะใช้ชีวิตร่วมกัน เขาสร้างบ้านน่าอยู่ และในปีถัดๆมาก็มีสมาชิกตัวน้อยเพิ่มขึ้น2 ตัว เสียงเด็กๆเล่นกันหนวกหู
พอแล้วจ้าไปโรงเรียนได้แล้วนะลูกๆ
เย้ไปเล่นต่อที่โรงเรียน
เย้ ไปเล่นกับเพื่อนๆด้วย
เย็นนี้พ่อไม่กินข้าวนะแม่
แม่มีประชุมกลับค่ำเหมือนกันค่ะ ให้แม่บ้านหนูแจ๋วดูแลลูกๆแล้วกัน หนูแจ๋ว หนูแจ๋ว หนูแจ๋วจ๋า ฝากดูแลด้วยนะ ทั้งบ้านและเด็กๆ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูแจ๋วซักผ้าในตะกร้าใหญ่2 ใบด้วยนะ ตอนบ่ายเก็บไปรีดแล้วจัดใส่ตู้ให้เรียบร้อย อ้ออย่าลืมล้างจานกองใหญ่นั่นนะ เดี๋ยวแมลงสาบมาไต่สกปรกแย่ เกือบลืมแน่ ดอกไม้และสวนครัวต้องรดน้ำก่อนเลย ก่อนแดดจะร้อนกว่านี้ เก็บผักมาทำอาหารให้น้องๆหนู อาหารเด็กไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนักนะ อย่าหวานอย่าเค็มจัด โอ้ เก็บของเล่นด้วยล่ะ เช็ดถู กวาด เก็บเตียง ตากผ้าห่ม อย่าลืม ห้องน้ำล้างวันนี้เลยดีกว่า
โอ้ยระอา โอ้ยระอา งานเยอะจริงหนา เก็บกวาดทั้งวัน ขยะกลาดเกลื่อน ทิ้งขว้างโยนกัน หนูแจ๋วขยันทำอยู่คนเดียว
พ่อหนูก็งานหนักมาก เหนื่อยลำบากทำจนตัวเป็นเกลียว ส่วนแม่หนูก็วุ่นนักเชียว ไม่มีเวลาเหลียวแลดูบ้านเลย เหนื่อยสุดทนจนหนูแจ๋วขอแจวลาออก
อยู่ไม่ไหวหรอกงานหนักอย่างนี้ ทุกคนทิ้ง ทิ้งเกลื่อนง่ายดี แต่แจ๋วนะสิ รับหมดทุกงาน
แย่แล้ว หนูแจ๋วลาออก
พ่อหนูรีบบอก
หน้าที่แม่บ้าน
เอ้า ได้ยังไง แม่ต้องทำงาน
บ้านและลูกสำคัญแม่ต้องยอมทน
แม่หนูลาออกมาอยู่บ้าน งานก็เยอะทำไม่ไหว เหมือนอย่างที่แม่บ้านหนูแจ๋วเคยเป็นมาก่อน แม่หนูเลยขอให้พ่อหนูมาดูแลบ้านและลูกๆแทนบ้าง พ่อหนูตกลงมาดูแลบ้านแทน และก็เช่นเคย ใครรับหน้าที่ทำงานบ้านก็ทำไปผู้เดียว สมาชิกที่เหลือไม่ช่วยเลย วันหนึ่ง คุณย่าหนูเดินทางมาเยี่ยม
ว้ายอะไรกันนี่ทำไมบ้านเละเทะอย่างนี้ หยุดก่อนหยุดทุกคนขอประชุมจ้า บ้านไม่เป็นบ้านรกเลอะเทอะอย่างนี้ไม่ได้เป็นเพราะงานมากเกินไปหรอกนะ แต่เป็นเพราะพวกเราไม่ได้แบ่งหน้าที่ให้ถูกต้องเหมาะสมต่างหาก บ้านสุขสันต์เป็นหน้าที่ของทุกๆคนร่วมกัน ใช้ข้าวของอย่างประหยัด จัดเก็บให้เข้าที่เมื่อใช้เสร็จแล้ว แบ่งเวลาทำงานเรียนและเล่นให้เหมาะสม การดูแลบ้านไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวนะจ๊ะ และหลานย่าทั้งสองก็โตพอจะเป็นกำลังสำคัญในการดูแลบ้านได้แล้ว
ผมจะเก็บของเล่นและถูบ้านได้ครับผมทำได้
หนูจะรดน้ำต้นไม้และช่วยแม่หนูล้างจานค่ะ บ้านเป็นของเราทุกคนในครอบครัวจะน่าอยู่น่าดูสะอาดสวยงามก็เพราะสมาชิกในบ้านมีสำนึกช่วยกันคนละไม้คนละมือ
โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมาย
ครอบครัวหนูสุขสันต์
มาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย ปาดาปาดาปาปาปาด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 าปาเปา ปาดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาปาปาดาปาดา ปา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 ดาปาดา ปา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 ดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาดาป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 า